เรียนรู้สิ่งใหม่ๆต้องมี skill นะที่เหมาะกับงานที่เรากำลังจะเปลี่ยนไป แล้วก็เรื่องของการทำงานอะไรต่างๆคือพวก เอ ไอ เอ ไอ ที่เราเอาเข้ามาใช้หรือว่าพวก อาร์ พี เอ หุ่นยนต์ที่เราเอามาใช้ทำงานแทนเราอ่ะ เราต้องเริ่มศึกษาแล้วคือถ้าเราถ้าเราจะ
อืม
lean lean organize เรา lean process เราเนี่ย คือ
ครับ
งานอะไรที่มันซ้ำๆที่คนทำซ้ำๆแล้วก็ทำบ่อยๆทำเป็นประจำอะไรอย่างเงี้ย
ใช้ robot ดีกว่า
robot นะเรา อาร์ พี เอ เราก็เอา อาร์ พี เอ มาใช้
อาร์ พี เอ อ่าเล่าให้ฟังหน่อยนะได้ไหมครับคืออะไรครับ
อาร์ พี เอ ย่อมาจากอะไร robot เดี๋ยวนะ เปิดพูดแต่ อาร์ พี เอ นะแล้วคำ
ไม่เป็นไรพี่มันคืออะไรพี่เอาแค่นั้นอ่า
อะไร คือมันก็คือหุ่นยนต์ช่วยตรวจเอกสารเนี่ย
ก็คือหุ่นยนต์ช่วย
อ่า
หุ่นยนต์ช่วยเรานั่นแหละ
ช่วยยะช่วยเราใช่
อืม
อาร์ พี เอ ย่อมา Robot
โอ้โหเริ่มเหมือนแบบโดเรมอนเลยนะพี่นะมีหุ่น
Robotic Process Automation
อ่า robotic process automation โอ้โห
อ่า ก็
ชื่อเท่มากเลยพี่
อ่าก็คือเราก็จะเอาพวกเนี้ยเข้ามาเข้ามาใช้ ก็คือต้องไป study ว่ามันเออมันใช้ยังไงมันทำงานยังไงแล้วก็เราก็มาดูว่าเออมันสามารถเอามาใช้ทำงานแทนแทนแทนเราได้ไหม
อืม ก็คือเราก็ต้องเรียนรู้กับมันด้วยถูกไหมครับ
รู้กับงานใช่ต้องเรียนรู้เรียนรู้สิ่งใหม่
อืมอันนี้อันอันนี้คือเป็น key point อันที่สองนะอันอันนี้ key point key point หนึ่งก็คือการเรียนรู้กับมันนะครับ
ๆค่ะ ใช่ ใช่เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเนาะ
การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆโอ้โหอันนี้ได้ประโยชน์เลยพี่
ใช่ อ่า
นี่จดไปด้วยนะพี่
ครับเอาเลยครับ
ครับผม
อ่าแล้วเรียนรู้ว่าเฮ้ยมันทำงานทำงานยังไงแล้วเราจะเอามันมาเนี่ยให้มันช่วยงานช่วยเราทำงานได้ยังไงเราก็ต้องเรียนรู้นะคะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยคลังสินค้าที่มันเป็น
อืม ครับ
automation มันเรามีเรื่องของตัว เอ่อตัว คือเมื่อก่อนเนี่ยเราจะมีอ่ารถโฟล์คลิฟต์หรือรถ reach truck อะไรเนี่ยเราใช้คนขับใช่ไหมแต่พอเรา train มีเอ่อเอตัว
อืม
เอ เอส อาร์ เอส อะไรพวกเนี้ยเข้ามาเนี่ยก็คือการการที่เราจะต้องพึ่งพาเรื่องของคนจำนวน
อืม
เยอะเนี่ยมันก็จะลดลงไป เพราะว่าที่ต้องบอกนะว่าสิ่งที่เราเจอเนี่ยก็คือว่า
ครับ
เอ่อใครว่าคนตกงานแล้วเราจะหาคนได้ง่ายไม่ใช่นะไม่จริงเลยนะอันเนี้ย
อืม
เพราะว่าเพราะว่าอย่างทางสินค้าพี่อะพี่เจอปัญหามากเลยก็คือ คนกลับบ้านหมด
อืมอืม
กลับต่างจังหวัดหมดเลย เออเพราะฉะนั้น
คือกลับบ้านไม่ทำงานละ ช่วงโควิดอะไรใช่ไหมฮะ
คือ แล้วเขาก็เขาก็กลับบ้านดีกว่าไงเพราะอยู่ไปเขาก็ไม่มีงานทำเพราะฉะนั้นพอ
อืม
พอพอเรามีงานเยอะปั๊บเนี่ยเราหาคนเพิ่มเราก็หาลำบากเพราะว่าเขาก็ไม่กลับมาอยู่ในโซนที่ที่เราต้องการไง เขาก็กลับไปอยู่บ้านเขาค่าใช้จ่ายเขาก็ลดลง ถูกไหมบ้านต่างจังหวัดก็โอดในไร่ในสวนหาทำอาหารทำกับข้าวกินได้หมด
ครับ
เขาก็ไม่เดือดร้อนแล้ว
อืม
อืม
อืมจริงพี่เขาก็ยังแบบมีข้าวกินมีอะไรกินใช่ไหมฮะ
อ่า ใช่ใช่มันก็
ครับ
มันก็เป็นแน่คือคือมันก็คือตเราก็ต้องเรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆนะคะ
อืม
อันนั้นถามว่าเราจะ downsize ไหมอันถัดไปนะก็คือเรื่องของการ downsize ว่าเราจะปรับขนาดธุรกิจของเราหรือเปล่า
อืม
เพราะฉะนั้นบุคลากรที่เรามีอยู่เนี่ย เอ่อมันเพียงพอไหม หรือมันต้องลดขนาดหรือมันจะต้องหาคนเพิ่ม
ครับ
ซึ่งการหาคนเพิ่มเนี่ยเราก็ต้องหา หาคนที่มี skill ที่เหมาะสมกับ กับ กับสิ่งที่มันกำลังจะไปด้วยถูกป่ะ
อืมอืมครับ ก็คือหาคนให้เหมาะกับงานด้วยถูกไหมครับ
ใช่ต้องมี skill นะหมายถึง skill ที่เหมาะกับงานที่เรากำลังจะเปลี่ยนไป
อืม อืมอืม
และเทคโนโลยีใหม่ๆที่ที่มันเข้ามาเราก็ต้องเราก็ต้องหาเรียกอะไรอะหามันหาคนที่ทำมันได้อะดูแลมันได้ควบคุมมันได้
ครับ อืมโอ้อันนี้ก็แบบมันมันต้อง มันต้องโอ้ต้องเขาเรียกว่าอะไรนะต้องหาทีมงานเพิ่มเติมในองค์กรใหม่ด้วยนะครับที่แบบเหมาะกันกับงานเรานะครับ
ใช่ ใช่ อือฮึใช่ค่ะ อ่าอันนี้ก็คือ
เนี่ยก็ต้องปรับตัวด้วยถูกไหมพี่
ใช่ค่ะใช่อันนี้ก็คือ อันสรุปสรุปของ part ของเราจะไปต่อยังไงนะ
ครับ
ว่าเราจะเตรียมตัวเติบโตได้ยังไงนั่นก็คืออันที่หนึ่งเราก็ต้องถามตัวเราเองกันว่า เราจะไปต่อ
หรือพอแค่นี้
หรือ หรือพอแค่นี้ใช่
<chuckles>
อ่ะถ้าเราตัดสินใจไปต่อคือแล้วเราจะไปแบบไหน
อ่า
อ่าเราจะไปแบบไหนมันถ้าเราเราตัดสินใจได้ว่าเออเราจะไปแบบไหนมันก็คือมันก็จะทำให้เราเนี่ยรู้ว่าเราจะต้อง มีอะไรอย่างเช่นถ้าบอกว่าเฮ้ยเราจะ downsize downsize ธุรกิจเราลงเพราะฉะนั้นบุคลากร ที่เรามีอยู่มากไปเปล่า ถูกไหม แล้วก็เอ่อธุรกิจของเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปหรือเปล่า ถ้าเราเอ่อถ้าเราเคยอย่างอย่างเมื่อกี้ที่เล่าว่า เอ่อขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเราเคยขายแต่ ในร้านถูกไหมเราไม่เคยขายเราไม่เคยแบบต้อง Delivery ไปส่งเนี่ยนั้นเราก็ต้อง ถ้าเราจะไปต่อด้วยแบบออนไลน์เราก็ต้องเรียนรู้นะว่าโลกออนไลน์เราเนี่ยเราต้องไป ต้องไปเรียกอะไรไปผูกมิตรกับใคร
อืม
ที่จะทำให้เราเนี่ยมีกำไร มากที่สุดหรือกำไรแบบเหมาะสมมากกันอ่าไม่ต้องมากที่สุดก็ได้กำไรแบบเหมาะสม
อืม อืม
อืม
อืมอืม
ประมาณนี้ อ่าแล้วก็เรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่จะทำให้ธุรกิจของเราไปต่อได้
อืมคิดรู้สิ่งใหม่ๆ
ครับ
ที่จะทำให้ธุรกิจของเราไปต่อได้นะฮะ
ใช่ครับ
โอ้โห ตอนนี้เร็วมากนะครับ ก็โอ้โหทุ่มห้าสิบเอ็ดละ
อือฮึ
โอเคก็สรุปเลยนะครับมีหลาย part ที่เมื่อกี้พี่พี่หนิงก็ให้ความรู้กับพวกเราแล้วกันนะครับ เป็นวิทยากรอาจารย์หนิงจริงวันนี้
อันนี้
ครับอาจารย์หนิงอาจารย์หนิงก็ การเอาตัวรอดในช่วงโควิดนะครับ ก็ ปรับตัวให้ไว แล้วก็ในช่วงโควิดเนี่ยแล้วถ้าเราจะจะไปต่อไงให้เราถามตัวเองก่อนว่าเราจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราจะไปต่อเนี่ยเราก็ต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆด้วย
<laughs> อ่า อ่า ครับ
นะครับ แล้วก็ อีกอันนึงที่สำคัญก็คือเราจะต้อง มีทีมงานที่เหมาะสมกับ งานที่เราจะ
ไปใหม่
อ่าที่เราจะไปใหม่ด้วย
อ่าก็คือ skill skill ทักษะทักษะของคนที่เราจะ
นะครับ
ทักษะที่เราจะใส่เข้ามาในในธุรกิจเอ่อให้ในคนของเราอ่ะเราเราต้องมีคนที่ที่ที่มี
อืม
skill ที่เหมาะสม
อ่าต้องมีทีมงานที่เหมาะสมด้วยนะ
ใช่
นะครับ
ครับ
โอเคเลยนะครับก็โอ้โหเวลาเหลืออีกแปดนาที <laughs> นะครับโอ้เร็วมากนะครับพี่ก็มีคนเข้ามาดูหลายคนเลยนะครับอ่าก็ถ้าเกิดว่าได้ประโยชน์ยังไงเนี่ยก็พิมพ์พิมพ์มาคุยกับผมได้นะครับหรือถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรนะครับเดี๋ยวผมขอดูนิดนึงนะครับไม่ได้ดูเลย ก็ สามารถที่จะพิมพ์เข้ามา หาผมได้นะครับมีใครมีคำถามไหมครับ อ่า หรือเข้าใจแล้วนะครับก็ มันจะดีเลย์ไปนิดนึงนะพี่
อือฮึค่ะ
อ่าถ้าไม่มีนะครับโอ้โหเหลืออีกประมาณแปดนาทีอ่าพี่หนิงมีอะไรฝากทิ้งท้ายนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปแล้วก็จะได้อ่า อ่าคอมพลีทกันนะครับ
ก็ถ้า นะถ้าถ้าจะสรุปให้พี่สรุปถ้าให้พี่สรุปตอนนี้ก็คือว่าถ้าบอกต้องพัฒนาตัวเองอย่างไรในช่วงวิกฤต นะ
ครับ
ก็ก็คือ เราเอาเป็นว่าก็คือ อันดับแรกคือ เราจะเอาจะต้องเรียนรู้อะไรอย่างไรที่จะเอาธุรกิจของเราให้รอด
อืม
นะคะก็คือต้องปรับตัวอย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าเฮ้ยต้องเราต้องปรับตัวให้ไวก็คือต้องเรียนรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเราก็ต้องปรับตัวให้มันไว แล้วก็ต้องถามตัวเองว่าเราจะต้องเปลี่ยนไหมธุรกิจที่เราอยู่เนี่ยเราต้องเปลี่ยนหรือเปล่าถ้าเราเป็นเจ้าของธุรกิจ
ครับอืม
เราเป็นคนตัดสินใจถูกไหมแต่ถ้าเราเป็นผู้จ้างเราก็ต้องดูว่าเฮ้ยไอ้ธุรกิจที่เราอยู่เนี่ยมันไปไม่รอดเราจะไปอันใหม่ไหมใช่ไหมหาหาเป็นจังหวะหางานใหม่
ใช่ครับ อืม ใช่พี่
อ่าแล้วก็ แล้วก็เราก็ต้องในขณะเดียวกันเราก็ต้องถามตัวเองด้วยว่าเราจะเตรียมตัวเติบโตอย่างไรเมื่อโควิดมันผ่านพ้นไป
มันเหมือนกับเขาเรียกยุครี restart เลยนะทุกอย่าง
ใช่
restart ทุกคนเท่ากันหมด
ใช่
นะครับอืมใช่เลยนะครับ
นะ ต้องต้องรู้ว่าเรื่องของเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปยังไงเราก็ต้องไปเรียนรู้กับมันที่เราจะต้องเฮ้ยมันมันกลับมาแล้วเราก็โกออนได้เลยไม่ใช่แบบก็ไปนั่งเริ่มต้นเรียนรู้ใหม่
อืม เริ่มต้นใหม่อ่ะก็คือจังหวะเนี้ยในช่วงที่เราได้อยู่บ้านเนี่ยก็คือพัฒนาตัวเอง
ใช่อย่างที่เราอย่างที่เรา
อีกหน่อยประเทศไทยก็น่าจะเหมือนเหมือนกับเอ่อญี่ปุ่นถูกไหม
เนี่ยอย่าง อย่างที่เราเรียนรู้กันที่ผ่านมาคือเอ้ยมันซูมใช้ยังไงใช้ไม่เป็นอ่า
<laughs> ใช่พี่
StreamYard ใช้ยังไงเราก็เริ่มอ่าใช้เป็นแล้วใช่ไหมพอ
อ่าเมื่อก่อนเราไม่เคยฝึกพอเราฝึกไปเรื่อยๆเราก็จะคล่องใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
โอ้ปีที่แล้วนี่ผมไม่สามารถจริงแล้วพอเวลาผมเจออะไรแบบนี้มันจะเช็คอินแบบอ่ะ ไม่ไปต่อละจะไปต่อหรือพอแค่นี้
<laughs>
<laughs> นะครับ
พอพอสอนพอสอนแล้วเป็นไงพอพอพอออนไลน์ไลฟ์ได้แล้วมันก็ สนุกถูกไหม
ใช่แรกๆมันก็จะเขินๆเราจะเอานิ้วไปไว้ไหนเอามือไปไว้ไหนจะพูดยังไงเงื้อยังไม่เป็นธรรมชาติยังพูดแล้วแบบนะครับนะครับนะครับเยอะมากอ่ะตอนแรกนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ยังเยอะอยู่บางที <laughs> แต่ว่ามันก็จะมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้นซึ่งถ้าใครได้ลองดูนะครับ ก็จะเข้าใจ นะว่าการที่เราแบบไลฟ์แล้วพอเวลามันเป็นธรรมชาติเนี่ยมันจะแบบ มันจะมีเสน่ห์หน้าหน้าที่จะแบบพูดคุยกันมากขนาดไหนนะครับ โอเคเลยก็ keyword เลยนะครับวันนี้สำหรับอ่าอ๋อพี่ต่ายมาด้วยสวัสดีพี่ต่ายด้วยนะครับ
อืม
อ่าพี่ต่ายน่ารักมากๆเลยเมื่อกี้ก็ keyword เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมคิดว่า keyword ของวันนี้เลยนะเป็นเรื่องของการปรับตัว
อืม
แล้วก็การปรับใจ
อ่า
อ่าสำคัญที่สุดเลยนะครับเพราะว่านิสัยของคนสำเร็จเนี่ย
ใช่ อืมกับตัว
มันจะมีนิสัยที่จะต้องประสบความสำเร็จด้วยจริงไม่จริงนะครับผมเองก็อยากจะเป็นคนสำเร็จเหมือนกันผมก็เลยจะต้องเรียนรู้ว่าคนที่สำเร็จเนี่ยเขามีนิสัยยังไง นะครับก็เลยคิดว่าวันนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่ดูไลฟ์นี้อยู่นะครับต้องปรับตัวแล้วก็ปรับใจ
อืม
นะครับให้เข้ากับสถานการณ์แถม เรียนรู้ฝึกฝนนะครับแล้วก็หาคนทำงานให้เหมาะกับสิ่งที่เรากำลังจะเดินไปด้วย นะครับโอเคแล้วก็นะครับก่อนที่จะจบคลิปนะครับผมก็
ใช่ อืม
เล่าให้ฟังนิดนึงนะครับสำหรับหนังสือเล่มนี้นะครับก็พี่หนิงก็ได้เขียนหนังสือแล้วโอ้ผมดีใจด้วยนะครับ
ค่ะ
inspire ผมเองก็ได้เขียนหนังสือเหมือนกันนะมีหนังสือเป็นหนังสือเขาเรียกเกี่ยวกับธรรมะ <laughs> นิดหน่อย
อ่า อ่า
นะครับ
ค่ะ
ก็อยากจะบอกว่าหนังสือเล่มนี้มีประโยชน์มากเลยนะแล้วก็ถ้าใครได้อ่านนะครับข้างในเนี่ยมี อย่างที่บอกเมื่อกี้เลยก็คือการปรับตัวปรับใจและเปลี่ยนนิสัยนะครับแล้วก็เราจะได้แบบเรียนรู้อะไรเยอะๆมากๆเลยนะครับใครที่ได้อยู่ในช่วงโควิดก็สามารถที่จะแบบ ไปหาซื้อนะครับในออนไลน์ได้เลยอย่างที่พี่พี่หนิงบอกเมื่อกี้ใน
อืม
ไลน์ My Shop นะเล่าให้ฟังหน่อยว่าอยู่ที่ไหนบ้างนะพี่จะได้ไปหาซื้อได้นะฮะ
อ่าก็ ถ้าถ้าถ้าร้านหนังสือทั่วไปก็เอ่อ ซี เอ็ด ไนน์ in เนาะ บี ทูเอส
โอ้ ซี เอ็ดเลยอ่าครับ
แล้วก็ก็หรือจะสั่งซื้อออนไลน์จากร้านหนังสือเหล่านั้นก็ได้นะคะ
อ่าครับ
ก็พี่ก็เห็นเออเขาเอาไปขายใน Shopee Lazada Shopee พี่เห็นใน Shopee เนาะ
อ่าครับ
อ่าหรือจะสั่งที่ในเพจพี่หนิงก็ได้
อ่าเพจพี่หนิงชื่อ
เพจ Warehouse Story นะคะ
Warehouse Story นะฮะ <laughs> โอเคนะครับผมก็ต้องไปศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมต้องขอความรู้จากพี่หนิงด้วยนะเรื่องเกี่ยวกับการกระจายสินค้านะครับผมเองก็
ได้เลยได้เลย
เริ่มออก Product มาแล้วมีทั้งอ่าเขาเรียกเป็นหนังสืออ่านะครับหนังสือเสียงนะครับเป็นคอร์สออนไลน์เนี่ยก็ต้องแบบไปกระจายเหมือนกันก็ต้องปรึกษาจากพี่หนิงเนี่ยแหละที่เป็น
อืม อืม
ผู้บริหารระดับสูงนะครับของอ่า ธุรกิจที่พี่หนิงทำอยู่นะครับก็วันนี้นะครับขอบคุณพี่หนิงด้วยนะครับเหลือสามนาทีนะครับในการที่เราจะ
อืม ครับ
เล่านะครับเรื่องราวเกี่ยวกับวันนี้แหละนะครับพัฒนาตัวเองยังไงในช่วงโควิดนะครับก็ ติดตามพี่หนิงได้ที่เพจ Warehouse
Story
อ่าอะไร
Warehouse Story ค่ะ Warehouse Story
Warehouse Story นะครับใครที่อยากจะเข้าไปติดตามพี่หนิงเนี่ยโหพี่หนิงไลฟ์เยอะมากๆเลยนะครับอยากให้พี่หนิงแชร์สักนิดนึงว่าเวลาไลฟ์แล้วเป็นยังไงบ้างพี่มันรู้สึกแบบ
นะ ก็รู้สึกว่า
เป็นอิสระละ
คือเออก็คืออันอันที่หนึ่งเลยเนี่ยพี่พี่มีเทคนิคสำหรับคนที่ไลฟ์ใหม่ๆนะ
อ่า
ก็อย่าไลฟ์คนเดียว
อย่าไลฟ์คนเดียว
อ่าเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเออพูดคนเดียวมันมันไม่มีคนชวนคุยอ่ะ
จริงพี่ผมเป็นเลยเหมือนพูดคนเดียวมันก็
อ่า อ่า อ่าใช่
เหมือนพูดคนเดียว
ใช่ถ้าถ้าเกิดแต่ถ้าเราไลฟ์กับกับกับเพื่อนหรือกับเอ่อ guest speaker ของเราอย่างเงี้ยเราก็คือเหมือนบท
อ่ามันจะเป็นธรรมชาติ
ได้เป็นบทสนทนาเราคุยกันถามกันอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยด้วยส่วนหนึ่งเนาะเพราะว่าอย่างพี่พี่ก็พี่ก็ใช้วิธีการแบบว่าเชิญกูรูผู้รู้ในวงการมาเงี้ยแล้วก็อ่ามาคุยมามาสอบถามคือเราก็ทำเอ่อเหมือนทำเป็นหน้าที่เป็นคนถามเออเราก็จะ
อ่า อ่า รู้รู้ ครับ
อ่ะยิงคำถามไปแล้วเพื่อให้ให้ให้กูรูผู้รู้เหล่าเนี้ยตอบคำถามให้
อ่า
แล้วคนที่ได้ประโยชน์ก็คือเราก็ได้ประโยชน์ด้วยได้ความรู้
ใช่
คนในเพจเราที่ตามเราอยู่ก็ได้ความรู้ด้วย
ใช่ครับ
แล้วเราแล้วเราก็แบบว่าได้ฝึกฝนในการไลฟ์ ผ่าน หน้าหน้าหน้ากล้องอ่ะ นั่นก็คือการฝึกไปในตัว
ครับอืม จริงพี่อันนี้เรื่องจริง confirm นะครับมีคุณ ลุก ลุกคันหน้าละฮะเข้ามานะครับแล้วก็พี่ต่ายด้วยพี่ต่ายส่งยิ้มมาให้ด้วยนะครับแล้วก็คุณสุรพงศ์สวัสดีด้วยนะครับ
อ่า
อ่าดีค่ะมาฟังได้ความรู้ใหม่ๆใช่เลยครับถ้าเกิดว่าได้ความรู้ก็อย่าลืมเอาไปใช้ด้วยนะครับจะได้เป็นประโยชน์กับคนอื่นด้วยหรือบางทีถ้าเรามีลูกมีหลานเหลนโหลนเราก็เล่าเรื่องพวกนี้นะครับให้ลูกหลานเหลนโหลนเราฟังได้เพราะว่า
ลูกอะไรละ
ผมบอกเลยนะครับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมันเป็น digital asset วันหนึ่งที่ผมกับวันหนึ่งเราต้อง จากโลกนี้ไปถูกไหมครับเราได้ทิ้งสิ่งอะไรให้เป็นประโยชน์กับคนอื่น
อืม
ผมเองก็มีลูกสาวด้วยนะครับและไลฟ์นี้มันไม่ใช่แค่ไลฟ์แบบไลฟ์ไปเท่ๆนะสมมุติว่าผมไม่ได้อยู่จริงๆแล้วเนี่ยลูกผมได้มาเปิดดูนะครับหรือใครที่แบบเป็นญาติเป็นพี่น้องของผมได้มาเปิดดูเนี่ยผมก็หวังว่าเขาจะได้ประโยชน์จากสิ่งที่เรากำลังพูดคุยกันในวันนี้เหมือนกัน
อืม
นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่หนิงด้วยนะครับ
ค่ะ ครับ
พี่หนิงที่ให้เกียรตินะครับเดี๋ยววันนี้พี่หนิงมาเที่ยวอ่าเขาเรียกที่เพจผมเหมือนเที่ยวที่บ้านนะครับเดี๋ยววันหลังผมไปเที่ยวที่เพจพี่หนิงบ้าง
ได้เลยได้เลยเดี๋ยว
อ่านะครับ
เดี๋ยวเชิญมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของอ่าธุรกิจอสังหาดีไหม
โอ้ได้เลยพี่สนุกนะครับโอ้ผมไป
อ่า
collab กับพี่พี่ใหญ่นะพี่ใหญ่ก็
อ่า
นิดนึงแล้วกันพี่ใหญ่เนี่ย
อืม
เจ้าของเพจเปลี่ยนคุณอะไรนะครับเป็นคนสำเร็จ
เป็นสำเร็จ
by ครูใหญ่อ่านะครับก็สามารถที่จะแบบติดตามได้ก็ไปไปไลฟ์กับพี่พี่ใหญ่ที่เพจของเขานะเหมือนไปเที่ยวบ้านเขาแล้วก็แป๊บนึงพี่ใหญ่ก็มาเที่ยวบ้านผมเหมือนกัน
อืม
โอ้โหนักเรียนของผมระเบิดแตกเลยนะครับพี่ใหญ่ส่งพลังงานสูงมาก
อืม
นะครับก็เลยวันนี้ก็เลยต้องขอบคุณพี่หนิงอีกครั้งนะครับอย่าลืมติดตามชมพี่หนิงแล้วก็ ติดตามหนังสือของพี่หนิงด้วยนะครับดีมากผมอ่านแล้วนะครับมีลายเซ็นพี่หนิงด้วยนะครับดีใจมากที่พี่หนิง
ค่ะ ค่ะ
inspire ผมด้วยนะให้ให้ผมได้มาทำหนังสือแล้วก็มาออกมาไลฟ์แบบนี้ได้ด้วยนะครับ
ครับ
ก็สำหรับใครที่เป็นแฟนเพจสมองอสังหานะครับผมก็บอกก่อนว่า เพจของผมเนี่ย ทำมาเพื่อให้ความรู้นะครับสำหรับไลฟ์ที่ให้ความรู้แล้วก็ทุกเราทุกคนเนี่ยสามารถที่จะมีสมองอสังหาด้วยกัน ได้ทุกคนเลยนะครับเพราะว่าถ้าวันหนึ่งเรามีเงินเยอะๆแล้วเราอยากจะลงทุนนะครับหรือเราอยากจะขายอสังหาเนี่ยผมคิดว่าอันนี้มันก็จะเป็นปลายทางหนึ่งที่แบบว่ามันสามารถที่จะทำให้เราเนี่ย
อืม
สร้าง asset หรือสร้างเงินนะครับหรือว่าลงทุนแบบไม่ผิดพลาดได้นะครับก็อย่าลืมติดตามชมกันได้ที่เพจ สมองอสังหานะครับแล้วก็ YouTube Channel นะครับสมองอสังหานะครับสำหรับไลฟ์วันนี้ก็จะไปหั่นหั่นเป็นสามส่วนนะครับเป็น
ทำ อสังหา ค่ะ
อี พี ที่หนึ่ง อี พี ที่สอง อี พี ที่สาม ก็ไปติดตามชมได้นะครับที่ที่ YouTube ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณพี่หนิงด้วยนะครับเดี๋ยวต้องขอจบไลฟ์นี้นะครับแล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันในไลฟ์หน้าๆนะครับ
ครับขอบคุณครับ ได้เลย
พุธหน้าเนี่ยเราจะมีนะครับสำหรับคนที่ทำอสังหาเป็นเรื่องของสำคัญที่สุดในการทำอสังหาก็คือเรื่องของสินเชื่อนะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เช็คสินเชื่อก่อนที่คุณจะขายนะครับคุณอาจจะตกม้าตายในตอนสุดท้ายก็ได้เสียเวลาหลายเดือนเลยนะครับ
อืม
ก็ถ้าจะเป็นยังไงนะครับติดตามชมได้อ่าได้ที่หน้าเพจนะครับหรือผมจะส่งข่าวสารได้ที่หน้าเพจนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณน้องเอ็มขอบคุณพี่หนิงของเราด้วยนะครับเราพบกันใหม่สวัสดีครั
ค่ะ
บ
<laughs>
โอเค เอ็ม เอาเรียบร้อยนะครับ โอเคครับเอ็ม thank you เลย เป็นไงบ้าง เอ็มปิดไมค์